Value Game Exchange จ่ายค่าแผ่นเกมใหม่ด้วยเกมเก่า หมดปัญหาเกมราคาแพงที่ vaaluu dot com สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิตอีวาเจ้าเก่านะฮะวันนี้มาอยู่ในเกม Blade and Soul แล้วนะฮะแต่บอกตอนนี้มีอัปเดต patch ใหม่นะครับผม ซึ่งแม่ง patch ใหม่นี้อลังการมากเพราะหนึ่งเลยปลดล็อกเวลห้าสิบอย่างที่ผมบอก แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มมาอยู่ที่เมืองใหม่แล้วนะฮะ แล้วก็ทำ quest หลักไปเรื่อยตอนนี้ผมกะจะเวลห้าสิบก่อน แล้วค่อยไปเวลฮงมุนนะฮะแต่ขอบอกว่าตอนนี้มีเมนูเพิ่มขึ้นมาอีกเมนูหนึ่งคือกดกด เอฟ สาม ครับ เป็นการไปลานฝึกฮงมุน เฮ้ย คืออะไรลานฝึกฮงมุน วันนี้เราจะพูดถึงลานฝึกฮงมุนก่อน อย่างอื่นเราไม่พูดถึงนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบกระถางธูปอะไรต่างๆมันยังไม่พูดถึง เราพูดถึงลานฝึกฮงมุนก่อนแล้วกันนะ ลองกดเข้ามาดู ไปพร้อมกันกับผมนี่แหละครับ นะ เราจะไปด้วยกัน จับมือกันไว้ เราไปด้วยกัน โอเคครับผม เมื่อมาถึงลานฝึกฮงมุนแล้วยินดีต้อนรับสู่ลานฝึกฮงมุน สามารถฝึกฝน skill นะครับ ก็คือเป็นการฝึก skill เบื้องต้นของแต่ละคนนั่นเองนะ ของแต่ละอาชีพ กดเริ่มต้นครับ นะ อย่างเช่นเนี่ยมาถึงบอก มันจะบอกเอ่อ combo ของแต่ละอาชีพนะ อ่า สอง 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 อ่าฮะ ถูก ถูกปุ๊บเนี่ย เราจะได้ของรางวัลด้วยนะ ขอบอกนะ เออ สามครั้งครับ ทำตามก็ว่าไป เนี่ยดูรายการ ดู ดูรายการครับ เอาจำเรียบร้อยครับ สำเร็จครับผม นี่ครับ พอเราฝึกเนี่ย ฝึกฝนเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะสามารถได้รับ item พวกนี้ด้วยนะ เห็นไหม อ่า ไม่ใช่แบบว่าฝึกขี้ๆนะครับ เราสามารถฝึกได้ เราสามารถเลือก เอ่อ ธาตุได้ครับ ธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง อันนี้ผมเล่นธาตุน้ำแข็งอยู่นะฮะ โอเค เริ่ม combo ต่อไปครับ combo ต่อไปครับ มันจะมีบอก อ่า คลิกขวา คลิกซ้าย สอง นะ เห็นไหม ถ้าเกิดเราทำถูก นี่ เรียบร้อย เป็นการฝึก combo แบบใครที่ยังไม่รู้ว่า combo ของเรานั้นต้องควรต้องทำยังไง ควรทำแบบไหนนะฮะ ควรใช้ combo อะไร ยังไง combo skill นี้คืออะไร กดดูได้ครับ มากด เอฟ สาม เข้ามาดูได้ครับ นี่คือการ stun นั่นเองนะฮะ ต่อไป การจับครับ จริงๆ skill พวกนี้มันสมควรที่จะมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเว้ย แต่ไม่เป็นไรเว้ย เมื่อเกมมันเพิ่งอัปเดตมาก็ไม่เป็นไรครับ นะ เราก็จัดกันไป เพราะนอกจากนอกจากฝึกจากติดพี่แล้วเนี่ย เรามาฝึกกันตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหมเป็น skill ผลักครับ สี่ สอง อ่า สี่ สอง อันนี้เป็นพวก skill เบื้องต้นฮะ อนาคตเดี๋ยวเราเราต้องต้องมีแบบว่าแบบว่า combo สุดๆนะฮะ อันนี้รอศัตรูโจมตีแล้วกด E นะฮะ อ่าหนึ่งครั้งครับ อืออ่าเรียบร้อยครับ อ่า อุ้ยช้าไปครับ อ่าปิงผมขึ้นด้วยนิดนึงนะฮะ โอเค อืด เอาเร็วไปครับอันนี้เร็วไปนะฮะถ้าเกิดเราทำผิดพลาดเนี่ยมันจะขึ้นครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับได้รับรางวัลแล้วนะครับมาดูกดรับรางวัลไป น่าดูเลือกการฝึกฝนครับต่อไปเราอยากได้อะไรฮะระดับกลาง ระดับสูงโอ้โหระดับเข้มข้นนะครับระดับขั้นต้นเราไปแล้วเนี่ยฮะเราไปดูระดับกลางกันต่อฮะ มาฝึกระดับกลางฮะ มาระดับกลางคลิกขวา F นะคลิกขวา F อืม มาอันนี้คอมโบเบื้องต้นนะฮะ ขั้นต่อไปโอ้โหคราวนี้มาเป็นคอมโบแล้วครับ Z สอง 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 อันนี้เป็นท่าส่วนใหญ่ที่เอ่อฟอร์มาเตอร์แซมแข็งทุกคนต้องใช้ นะ Z แล้วก็สอง สอง สอง แต่จริงๆจะบอกท่านี้กดสองครั้งก็ได้นะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจกดสองรัวๆนะครับเพราะฉะนั้นกดสองครั้งได้ฮะท่านี้ ไปครับ คอมโบท่านี้เป็นท่า X ธรรมดาครับแปะเข้าให้ damage หนึ่งหมื่นเลยแปะเข้าให้หนึ่งหมื่น แปะเข้าให้หนึ่งหมื่น ต่อไป โอ้คราวนี้เราเริ่มคอมโบที่จะ
몬 타 원이 접속 했습니 다.
อะไรที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ X ซ้ายขวาหนึ่ง อ่า X ซ้ายขวาหนึ่งครับโอ้โห X ซ้ายขวาหนึ่งอ่า คอมโบก็จะแรงขึ้นด้วยนะฮะ ต่อไปท่าสามอย่างเงี้ย stun เหรอฮะ อ๋อคือ stun แล้วให้เพื่อนเข้านะฮะ นี่ เราต้องฝึก stun ตรงนี้เห็นไหมตอนตอนบอสเห็นไหมเราเป็นการฝึก stun บอสนะครับอันนี้คือหลังที่ผมบอกใน part ที่ในคลิปที่แล้วเรื่องการ stun บอสตอนไหนตอนไหน อย่างที่ผมบอกคือต้องให้รอสีตรงนั้นน่ะสีเป็นสีดำก่อนนะฮะ โอเค ต่อไปครับ เป็นการฝึก stun บอสนะฮะ ตอนบอสใช้ เอ โอ อี ไม่ได้ครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นการฝึก stun ร่วมกับคนอื่นนะครับอย่างเช่นคนอื่นใช้ท่าสามมาเฮ้ยใครเขาเรียก stun ฟ้าอ่าเขาเรียกขัดฟ้ามาเราต้องขัดฟ้าตอบนะฮะทันที ถ้าเกิดมันขึ้นปุ๊บเนี่ยให้เรากด spacebar ก็ได้เดี๋ยวกดท่าครับ เนี่ยกด spacebar เห็นไหมก็ขึ้นแล้วนะฮะ เป็นการฝึก stun กับร่วมกับเพื่อนในตี้นั่นเองนะ เรียบร้อยครับ รับรางวัลไป ให้ฝึกฝนที่ขั้นที่สูงกว่านี้ครับระดับสูงเลยทีเดียวครับมังกรคู่ นะครับ มังกรคู่ควรที่จะทำการโจมตีทั้งสองธาตุก็คือธาตุไฟน้ำแข็งแล้วก็ F ครับจะเป็นการฆ่ามังกรคู่โอ้หมื่นเจ็ดเลยทีเดียว ป้าบ ป้าบเข้าให้ พอดีผมไปรับของมาฮะ ขี้ได้แรงหน่อย เรียบร้อยครับต่อไปครับถ้าเอานี้ท่าขัดเขียวของสาย Force Master นั่นเองฮะ Force Master จะเป็นขัดเขียวนะฮะก็คือทำให้ศัตรูล้มลง ล้มลง น็อกดาวน์ครับเขาเรียกว่าน็อกดาวน์ไม่ล้มลงเฮ้ย นี่แน่น็อกดาวน์ไป ยิงซ้ำด้วยหมันไส้ เอาต่อไป สามารถเริ่มฝึกฝนหลังจากที่ขั้นต้นของ skill เป็น อ๋อต้องเปลี่ยน skill ฮะตามที่เขาบอกนะเป็นการ แช่แข็งเพื่อทำการ ดูดเลือดนั่นเองฮะท่านี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับนะ ฮึด อ่าออกมาครับ ลองโจมตี แท็บ อันนี้หลายคนน่าจะใช้อยู่นะฮะเป็นการดูดเลือดนั่นเองฮะ ปาบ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  เรียบร้อยครับ โอ้ได้สร้อยมาครับ อืมแต่ก็อย่างว่านะฮะ อ่าเป็นได้พลัง damage ของธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นด้วย นะเจาะเกราะนะเหมาะสำหรับการเล่น พี วี พี นะไม่เหมาะกับพวกอ่า พี วี อี หรือว่าลงดันอะไรพวกนี้นะฮะ ต่อไปครับผม อ่าขั้นสูง นะขั้นเข้มข้น
문파원 이 접속했습니다.
นะ เรามาดูกันขั้นเข้มข้นเลยเป็นจะเป็นยังไงโอ้โหขั้นเข้มข้นเลยครับ อุ้ย คือเราต้องกดเอ่อกดตามจังหวะนะฮะดูฮะ คือเหมือนออดิชั่นเลยนะครับ โอ้ต้องเริ่มใหม่ครับต้องกดเริ่มใหม่ครับ ฮึดฮึดฮึด โอ้โห นะต้องต้องต้องเล็งดีๆ ขวาซ้ายสองขวาซ้ายสองโอเค โอ้โหไม่ทันครับ ไม่ทันครับ ไม่ทันนะ โอ้ยเหลืออันเดียว โอ้ย โอ้โหอันเดียวเองนะแท้ โอเคผ่านสักที นะฮะโอ้โห แม่งเอ้ย ดูแล้วปวดหัวเลยครับพี่น้องค่ะ ดูท่าต่อไปครับเป็นการกางโล่เพื่อกันป้องกันฮะ คือเนี่ยมันเป็นการป้องป้องกันการโจมตีระยะไกลครับ นะ นะแล้วก็ถ้าเกิดโจมตีระยะใกล้ก็สามารถจะเพิ่มที่เพิ่ม damage ได้ด้วยนะฮะเฮ้ยเพิ่มป้องกันเฮ้ยเพิ่ม defense เพิ่ม defense นะ เพิ่ม defense ให้กับตัวเองด้วยนะฮะ ต่อไป ท่า V ครับท่านี้จะเป็นการคนส่วนใหญ่จะใช้ ผิดจังหวะมากฮะเพราะว่าหนึ่งเลยเมื่อเรากด V ปุ๊บเนี่ย ศัตรูโจมตีมาปุ๊บเนี่ยก็คือจะกลายเป็นน้ำแข็งเลยใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดเราใช้ทับกับคนอื่นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น skill มันโดน cancel น่ะเข้าใจป่ะถ้าเกิดเรามาใช้ทับกับเพื่อนนะฮะ อ้าวชิบหาย ถ้าเกิดเรา skill มันโดน cancel นะฮะมันก็ จี จี นะครับ ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก่อนกดใช้เนี่ยเราไม่ใช่แบบ เอ อาร์ กด V เอ อาร์ กด V ไม่ใช่นะฮะ เรากด V ควรดูจังหวะด้วยอย่างเช่นบอส เอ วี นะครับ นะถ้าเกิดบอส เอ วี นะควรที่จะจะกดไหมเพื่อนขัดได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดหนึ่งเลยถ้าเกิดเพื่อนเราขัดได้แล้วเราไปกด V เนี่ยจังหวะอาจบางทีอาจจะเป็นการขัดเพื่อนแทนก็ได้นะฮะเพราะหนึ่งเลยเพราะว่าเพื่อนโจมตีเนี่ยมันจะโดนแช่แข็งนะ เห็นไหม เออ ก็ตอนนี้ skill หมดแล้วฮะก็เหลือแต่เอ่อ skill ธาตุอื่นๆนะครับ นะธาตุไฟ แล้วก็เป็นการฝึก dungeon ครับนะฝึก สู้กับบอสนั่นเองนะฮะ สุสานการสังเวย ต้านทานลูกไฟการต่อสู้ก็คือต้านทานการยิงโจมตีอย่างต่อเนื่อง นะนะ มีการเรามาสู้กับจอมตะกะก่อนนะนี่มันเป็นยังไงนะ ตอนเขาเรียกว่าเป็นการซ้อม combo สู้กับบอสนั่นเองนะ ม เป็นการฝึกซ้อม combo สู้กับบอสฮะเฮ้ยอย่างเช่นเราเจอบอสเดียวเนี่ย เราสู้ไหวไหมจินโซยอนนะเรามาดูจินโซยอนกันดีกว่าอยากเห็นจินโซยอน ว้าวจินโซยอนโอ้ my god ขอขอขอซูมขอซูมขอซูมนะฮะขอซูมหน่อยเอา ไม่เห็น ว้าว อือหือ จิ้ม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูจะดูจินโซยอน นะ เลือดมีอยู่สองล้านนะครับนะ นะฮะ อันนี้เขาไว้ฝึกเขาเรียกว่าไว้ฝึกเอ่อการ สู้ mechanic ของบอสครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเจอ mechanic บอสอย่างเงี้ยเราควรทำยังไงครับอันนี้โหโดนเละนะฮะคือเอาจริงนะ ถ้าเกิดไปดันจริงๆเนี่ยผมคงจะตายแล้วนะฮะ นะ นะฮะ มันเอาไว้เข้ามาฝึก mechanic ของบอสนะฮะในนี้ อืม จินโซยอนขอดูหน่อยดูหน่อย อยากเห็นอยากเห็นโอ้โหจิน
문파 원이 접속했습니다.
ขอดูจินโซยอนหน่อย อย่าทำเขา
문파원 이 접속 했 습니다.
เอออย่าทำเขาเขาขอดูจินโซยอนหน่อย เออดูจินโซยอนเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยจินโซยอนเนี่ย โอ้ยนอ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  <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรหา นะแค่นี้ฮะเราก็มาฝึก mechanic ของบอสได้เวลาเราจะไปสู้กับบอสตัวไหนฮะเราก็ฝึกได้ฮะ ฝึกขัดบอสเนี่ยอย่างเช่นจังหวะนี้ขัดบอสไม่ได้รอดูฮะ เฮ้ยบอกจังหวะไหนขัดบอสได้นะเรามาดูกันแต่จังหวะนี้ครับขัดบอส เออน็อกดาวน์ไปครับหงายท้องไป อ่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจังหวะนี้ถอยครับถอยหนี อ่า เอาอีกแล้วจังหวะนี้ถอยหนีได้ไหม ถอยไม่ได้ ตายไหมครับ อืม อ่าอันนี้เราต้องอยู่รอบๆตัวมันอ่าก็ว่ากันไปฮะ แต่เขาบอกว่าในโหมดเนื้อเรื่องจินโซยอนเลือดน้อยกว่านี้ครับ นี่น็อกดาวน์ไป นะ อันนี้เป็นดันดันที่แบบว่าคนลงไปเอาของกันนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ฮะก็ขอจบกันไปสำหรับการเข้าฝึกเอ่อลานฮงมุนนั่นเองนะฮะเราก็มาดูจินโซยอนกัน <laughs> นะฮะเจอกันใน part หน้า part หน้าจะเป็นเป็นอะไรครับติดตามชมครับผมบ๊ายบายครับ นี่เนี่ยตันแม่งไหน